กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ผมกลับมาอยู่กันในช่อง MR.O OAKER กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา reaction เพลงให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา reaction เพลงที่มีชื่อว่าสาธุสักทีนะครับของ Ton Chanseyma นะครับผมนักร้องเป็นคนกัมพูชานะครับ แต่เพลงเป็นเนื้อเพลงแบบเพลงไทยนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า จะร้องออกมาแบบไหนนะครับ จะเป็นทำนองไหนหรือว่า ในแนวของดนตรีแบบไหนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟัง reaction นี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปรับชม reaction นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามารับชม reaction พร้อมกันเลยนะครับ Let's go. โอ้โห เฮ้ยแนวอ่ะ เฮ้ย โอ้
ก็เห็นข้อความบาดใจ ฉันมองผิดไปเรื่องเธอกับเขา
เฮ้ย
แอบกินกันมาพวกของเน่าๆต้องการจะเอายกให้เธอไว้
เฮ้ย
ไม่ต้องมาทำแสดงใช้คำรุนแรงกลบเกลื่อนอากา
โอ้
ร
เฮ้ย
นิสัยหรือว่าสันดานคงไม่มีวันที่มันจะหายผู้หญิงที่ยอมเป็นสองเขาแค่อยากลองความเป็นชายให้สมใจอยากไม่จริงใจกับใครเก็บแต่ไรต่อไปสะสมคะแนนชายให้เขาเข้ามาเป็นที่สองเธอสมองส่วนไม่คิดให้เขาเข้ามาอวยพรจากหัวใจให้ชีวิตปลอดภัยสา ธุสักที
เฮ้ย โอ้นี่ทำให้บอกว่าเป็นนักร้องจากกัมพูชานะ ไม่ไม่รู้เลยเขาร้องแบบเป๊ะมากเลยอะสำเนียง เฮ้ย แยกไม่ออกจริงอะแบบถ้ารับตาฟังแล้วไม่รู้มาก่อนนะรับตาฟังอะ
สาปแช่งให้เธอกับเขา ต้องเจ็บความร้าวเหมือนโดนประหารนิสัยความเลวสันดานคงไม่มีวันที่มันจะหายผู้หญิงที่ยอมเป็นสองเขาแค่อยากลองความเป็นชายให้สมใจอยากไม่จริงใจกับใครเก็บแต้มไรต่อไปสะสมแค่นั้นชายให้เขาเข้ามาเป็นที่สองเธอเอาสมองส่วนไหนคิดให้เขาเข้ามาอวยพรจากหัวใจให้ชีวิตปลอดภัยสาธุสักที ผู้หญิงที่ยอมเป็นสองเขาแค่อยากลองความเป็นชายให้สมใจอยากไม่จริงใจกับใครเก็บแต้มไรต่อไปสะสมแค่นั้นชายให้เขาเข้ามาเป็นที่สองเธอเอาสมองส่วนไหนคิดให้เขาเข้ามาอวยพรจากหัวใจให้ชีวิตปลอดภัยสาธุสักที
เอ้ย โอ้โห โอ้โหก็จบกันไปแล้วนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าสาธุสักทีนะครับโอ้โหแบบ เฮ้ยจริงเหรอเป็นคนกัมพูชาจริงเหรอทำไมแบบร้องเพลงไทยได้แบบชัดเจนจังอ่ะเออ แบบเฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ นี่นะครับก็แบบ เออผมก็ฟังเพลงแบบเออถ้าเรารับตาฟังแล้วเราไม่รู้นะว่านักร้องนี่มาจากชาติไหนหรือว่าเป็นคนประเทศอะไรนะเขาบอกเอ้ยร้องได้ดีเลยอ่ะเออผมชอบมากเลยอ่ะเพลงนี้แล้วแบบเออเนื้อเพลงก็แบบ ออกมาในแนวของอ่า เป็นคนที่ว่ายังไงอ่ะเป็นคนรักมือซ่องไม่ใช่ไม่ใช่คนรักมือซ่องออกแบบว่าอ่าเป็นชู้ได้ปะเนี่ยเออเป็นเมียน้อยเพื่อนนะแต่เออนั่นแหละมาถึงที่นี้ก็แบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ได้ปะเนี่ยแต่ใจก็รักเขาแต่ว่าเออผู้ชายก็แบบยังไงอ่ะไม่รู้จักพอได้ปะเนี่ยเออก็แบบเนื้อเพลงมันดีอ่ะเออร้องดีอ่ะเออผมชอบเลยแบบเออว่ะได้ด้วยแบบนี้เออแบบเปิดมิติใหม่แห่งการฟังเพลงแล้วล่ะแบบเออ โอ้โห อ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมไม่รู้อีคอมเมนต์ได้กับเพลงเนี้ยแบบเออผมชอบอะเออชอบเป็นอีกเพลงเลยที่ผมชอบมากถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมไปรับชมคลิปต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้อ่า description นะครับผมให้ทุกคนได้ไปสนับสนุนทางอ่าเจ้าของกันนะครับว่าอ่าเขาได้มีเพลงได้ออกมาให้เราได้แลกันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ